นี่นะครับ เป็นแผ่นแบบเล็กๆแต่ว่า กรอบจริงๆ ก็วันนี้เรามาทำอะไรนะแม่ นี
เราจะม่ากินขนม
ใช
รีวิวข่นม
กินขนมให้ดูนะครับก็จะมาชวนแม่จ๋ากินขนมนะครับหลังจากที่พ่อโกนะครับซื้อขนมมาหลายคนบอกว่าเอ้ย8/8ซื้ออะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นขนมนะฮะอันนี้เหลือทานไปแล้ว2ถุงนะครับซึ่งมันอร่อยมากนะครับซึ่งเราจะมารีวิวกันกินนะครับกินขนมเฉยๆนี่แหละ ชื่อว่าอะไรนะแม่ ปลากรอบนะครับอินซีเหรอ
ปลากรอบ ปลากรอบเฉยๆ
ไม่ใช่มั้งปลากรอบเฉยๆเนาะแต่เป็นต้นตำรับ
crispy fish
เนี่ยซึ่งเราเคยซื้อมารอบนึงละแล้วมันทานแต่ว่าคนละร้านกันนะครับก็แล้วแต่นะครับ
อร่อย
อันนี้ มันปริมาณเท่าไหร่
40
เดี๋ยวนะนี่นะครับ40กรัมนะครับปริมาณ40กรัมนะครับเป็นรสต้นตำรับนะครับนี่นะครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ ส่วนผสมนี่โอ้เดี๋ยวเราไปดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูก่อนนะครับ ว่าอันนี้โดยนี้แล้วมันขายเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ ก็เฉลี่ยเราได้โค้ดส่งฟรีด้วยไม่เกิน30บาทต่อถุงนะครับนี่นะครับ ขนาดจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันอร่อยมากเดี๋ยวก่อนระหว่างนี้ก็คือมันหอมมากครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นะ มันสุดยอดมากเลยนะครับ
มันยอด
เดี๋ยวเราจะมาดูปริมาณกันนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ เทลงไปเลยมั้ย นี่นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย เราเคยทานเนี่ยคือสมมุติเราไปทะเลใช่ไหม
อือฮึ
เราจะได้กินปลาอินทรี ที่ขายอ่ะมันจะเป็นยังไงต่างกันตัวนี้ยังไง มันจะแข็งหน่อยแล้วติดกันเนาะ
มันจะแข็งมันก็จะติดกันแต่นี่มันไม่ติดมันไม่แข็ง
ใช่ นะครับ
มันหอมมากเลยน่ะ
ทานแบบ เรียนออนไลน์ไปกับเด็กๆก็โอเคเลยนะครับ ส่วนประกอบนี่นะครับมีเนื้อปลานะครับ60แป้งมันสำปะหลัง25น้ำตาลทราย12เกลือไอโอดีน 2% และมีพริกนะครับ 1% นะครับ นี่ อันนี้ คือรู้สึกว่ามันทานแล้วอร่อยเนาะเราก็เลยลอง มากินให้คนดู <laughs> ให้เจอนะครับ
อร่อย
อันนี้หมดอายุนุ่นเลยอ่ะ นี่
2022
10/07ครับ2022 1 ปีเลยเนาะ นะครับ อันนี้ผลิตที่หาดใหญ่นะแม่
ใช่ไหม
ใช่ ก็อร่อยนะครับ แต่ว่ามีส่วนผสมของปลาเนาะถ้าสำหรับผู้ที่แพ้อาหารปลาก็ต้องดูด้วย นะครับ ก็อร่อยนะครับอันนี้ถุงนี่นะครับ
กรอบมากหอมมากอร่อย
หมดไปแล้วนะครับ นี่นะครับหมดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับเป็นแผ่นแบบเล็กๆแต่ว่า กรอบจริงๆ มาเรามา ชิม คิดว่าเราสามารถเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
กินกับข้าวเปล่า อร่อย
ใช่ไหมกินข้าวอะไรข้าวนึ่งเหรอ
ข้าวเหนียวอ่ะเอ้ยข้าวเจ้าอ่ะ
ข้าวเจ้าเหรอ
เอาโรยบนข้าวแล้วก็ตักกินกับข้าว
เดี๋ยวลองซื้อไปให้ปู่กับแม่ ย่าดูเนาะแบบไปทานที่สวนอะให้โอเคเหมือนแคบหมู <laughs> เหมือนแคบปลา
ตั้งชื่อใหม่ ปลาเบรกแตก
คล้ายๆกล้วยเบรกแตกเนาะ
<laughs> กินแล้วหยุดไม่ได้ กรอบมาก
คือกรอบมาก คือที่แรกเราว่า ทำไมชิ้นไม่ใหญ่ เล็กๆแต่ว่ามันกรอบ ไม่แข็งอ่ะ
แต่มันหอมมากเลยนะ
ความเข้มข้นอ่ะรสชาติอ่ะ
อร่อยกลมกล่อม
กลมกล่อมมาก เหมือนเครื่องเทศเลยครบนะ เด็กๆก็กินได้เนี่ย แฟ้มอายุ5 ขวบก็กิน น่ารัก
คลิปนี้ก็จะเป็น กินเต็มวงเพราะมันหยุดไม่ได้อร่อยมาก
ใช่ กินน่าจะหมดถุงฮะ
<laughs>
ในราคาเท่านี้โอเคไหม
8/8
ราคา ก็เขาส่งพอดีอ่ะ ถ้าใครแบบมีขนมอร่อยแล้วก็ แชร์แบ่งปัน ความคิดกันได้นะครับในแชทได้ครับ เราก็จะลองไปซื้อมาทานดู นะครับแต่ว่าควรบริโภคแต่น้อยนะ ต้องทานอาหาร
กินข้าวให้ครบ
กินข้าวเป็นหลักอ่ะ
5 หมู่
แต่นี้คือเราไม่ได้ทานแบบตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เหมือนเรากินเล่นทำงานไปด้วยกินเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แพงมากแต่มันอร่อย เลือกตัดสินใจรีวิวซึ่ง ไม่มีค่าโฆษณาอะไรเนี่ย
ไม่มีค่ารีวิวแต่อยากทำให้เพราะว่ามันอร่อย
ใช่ ต้องลองถ้าคนลองแล้วก็ลองมาแบ่งปันกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตไป
เบรกแตก
โซยก่อนนะครับ นี่ฮะ ไปแล้วครับ